สวัสดีครับ ชื่อเอ็มวัชระเจริญพาโชคนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Watcharapirom ก็คอนเซปต์ร้านนะครับ ก็จะเป็น Wonderland for Adult หรือว่าเป็นสวนสวรรค์ของผู้ใหญ่ละกัน แล้วก็ธีมตอนนี้ก็จะเป็น Sweet and Natural Wine Bar แล้วก็จุดเด่นของเราอีกอย่างหนึ่งก็จะมีที่เป็นไอศครีมโฮมเมดแล้วก็มีเป็นคุกกี้ลาวาอร่อยมาก แล้วก็เรายังมีพื้นที่ที่แบบ private มากๆ เพราะว่าเราอยู่ที่ชั้น ห้า ของดาดฟ้าเนอะก็มีพื้นที่กับบรรยากาศที่ที่ดีมากๆ รับรองเลยว่าเหมาะกับการมาพักผ่อน แล้วก็มาได้ชิลกับบรรยากาศแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ก็เราเจอระบบ POSPOS ในช่องทาง Google แล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าการใช้งานมันตอบโจทย์กับฟังก์ชันในสิ่งที่เราต้องการเพียงพอแล้วแล้วกับราคาที่สมเหตุสมผลด้วยเราก็เลยตัดสินใจใช้ POSPOS ครับ ก็ปัญหาที่พบก่อนจะได้ใช้ระบบ pos ก็ เริ่มจากการที่เราทำ manual ก่อน แล้วเราก็ run order กันไม่ทัน ทีนี้มันเหมือนแบบเหมือนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำสต็อกให้มันแบบให้มันตรงด้วย ให้มันแบบอัปเดตข้อมูลอะไรให้ตรงด้วยอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราเอาระบบเข้ามาใช้มันตอบโจทย์กับการใช้งานจริงได้มากกว่า ก็ตั้งแต่เอาระบบ POSPOS เข้ามาใช้ก็รู้สึกว่าการใช้งานก็ง่ายขึ้น มีระบบต่างๆที่สามารถทำงานทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้น อาทิเช่นเรื่องของการจัดการสต็อก หรือว่าการจ่ายเงินลูกค้าการโอนเงินอะไรพวกนี้ครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็สะดวกกับการใช้งานมากๆครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสรุปยอดสิ้นเดือน หรือว่าสรุปยอดค่าใช้จ่าย หรือว่ายอดขายรายวันรายเดือนได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็ทำให้เราสามารถสรุปงานหลังบ้านได้ง่ายขึ้นด้วย ก็ที่ร้านนะครับจะตั้งอยู่ในซอยบางแวก หกสิบเอ็ด ก็ขับเข้ามาประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเจอกับประตูรั้วใหญ่ๆ เปิดอยู่กลางซอยเลยเขียนว่า หนึ่งหนึ่งหก ขับเข้ามาจอดรถได้เลยครับ ขึ้นมาลิฟต์ชั้น ห้า ก็เวลาเปิดปิดก็เป็นบ่ายสามปิดห้าทุ่มครับ ก็แวะกันมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ